ในขณะที่พนักงานคนนี้กำลังทำงานอยู่เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติ ที่ธนาคารแห่งหนึ่งลูกค้าทุกคนที่มาถอนเงินไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยว่าถูกหักเงินไปไม่กี่เซน เขาเลยคิดว่าถ้าหักเงินเล็กน้อยจากลูกค้าแต่ละคนก็สามารถทำเงินได้เป็นหลักหลายสิบล้านในวันเดียว จริงๆ แล้วเขาเป็นเพียงพนักงานระดับล่างของธนาคาร ทุกวันธนาคารจะหักเงินเล็กน้อยจากบัญชีของลูกค้าในการใช้ค่าบริการ เขาคิดในใจว่าเงินจำนวนนี้สามารถเป็นของเขาได้ แต่ปัญหาก็คือเขาต้องแฮกระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดก่อน และข่าวดีก็คือเขาเป็นคนที่แฮกเก่งมาก เขาใช้เวลาทั้งคืนในการเขียนโค้ดและสร้างไฟล์ PDF ที่มีโค้ดขึ้นมาก่อนจะส่งอีเมลไปให้ผู้จัดการ พอผู้จัดการเปิดอีเมลในตอนเช้า และเผลอเปิดไฟล์ PDF นั้น เขาก็สามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของผู้จัดการได้ทันที เขายังเจอบางอย่างที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นกับแผนของเขาและแฮกคอมพิวเตอร์ทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมีพนักงานบางคนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของระบบและเดินเข้ามาเช็คนั่นและคือแผนที่เขาวางไว้ พอพนักงานเริ่มพิมพ์รหัสผ่านเขาก็สามารถดักจับรหัสผ่านพวกนั้นได้ทันที จากนั้นเขาก็เชื่อมต่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของธนาคารและเริ่มหักเงินทีละ1เซนจากบัญชีลูกค้าทุกคนในนามของค่าบริการ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง1นาทีเขาก็ได้เงินมากถึง 95,000 ดอลลาร์ แต่นั่นยังไม่ใช่เงินของเขา โดยตรงเพื่อความปลอดภัยเขาจึงโอนเงินทั้งหมดไปยังบัญชีของบริษัทแห่งหนึ่งที่เลิกกิจการไปแล้ว เขากระโดดด้วยความดีใจเขาหาเงินได้เป็นล้านล้านในวันเดียว แต่ทันใดนั้นเองพวกอันธพาลก็พังประตูเข้ามาพวกเขามาด้วยเหตุผลที่เกี่ยวกับพ่อของเขา เมื่อหลายปีก่อนพ่อของเขาเคยไปยืมเงินจากแก๊งมาเฟีย แต่สุดท้ายก็ไม่มีเงินใช้หนี้ แก๊งพวกนั้นจึงสั่งสอนพ่อของเขาและให้เวลาเพียง2 เดือนในการหาเงินมาใช้หนี้ ตอนนี้เขามีเงินแล้ว แต่ยังไม่มีเงินสดเขาจึงตัดสินใจหนี พอถึงมอเตอร์ไซค์เขาถึงกับหน้าซีด เพราะลืมกุญแจไว้ในบ้าน เขารีบวิ่งไปขึ้นแท็กซี่ และยื่นเงินให้คนขับทันที เมื่อคนขับเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์กำลังวิ่งตามมาก็รีบออกรถทันที เขากลัวจนตัวสั่น ถ้าไม่มีเงินพวกนั้นฆ่าเขาแน่ ทันใดนั้นพวกมาเฟียก็เริ่มยิงใส่รถเขาเหลือทางเดียวเท่านั้น คือต้องไปถอนเงิน แต่การจะถอนเงินได้เขาต้องติดต่อกับผู้จัดการธนาคารก่อน เขารีบโทรหาผู้จัดการและพูดว่าผมต้องการเงินสด 500 ดอลลาร์ทันที ตอนนั้นเองก็มีเสียงปืนดังขึ้นผู้จัดการถามว่าเสียงอะไรนะ เขาตอบเบาๆว่าเสียงตดผมเองครับ ผู้จัดการจึงยอมให้ถอนเงิน สุดท้ายเขาก็หนีออกมาได้ และมาถึงธนาคารทันเวลา ขณะที่กำลังรับเงินพนักงานธนาคารก็ขอหลักฐานเอกสาร เพื่อยืนยันความเกี่ยวข้องกับบริษัทเขารีบแสดงบัตรประจำตัวของเขาทันที และรีบออกไปพร้อมกับเงินสด เขาเดินไปได้ไม่ไกลผู้จัดการก็เรียกทำไมไม่ตรวจนับเงินล่ะ เขาตอบว่าผมไว้ใจธนาคารครับธนาคารไม่มีวันโกงผมหรอก